พี่ Tao มีไหมลูก
มีครับ
เรื่องที่คิดว่าครอบครัวภูมิใจในเรื่องนี้ของเรา
น่าจะ ตอนที่ เรื่องเดียวเหรอครับเอาแค่เรื่องเดียว
กี่เรื่องก็ได้
อ๋อ <laughs> ก็
ก็แสดงว่าเป็นคนทำดีตลอดเวไง
อืม
หาเรื่องอะไรดี
คืออย่างแรกก็คือเป็น ประมาณว่าแบบ เป็นคน เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับน้องๆครับก็คือแบบเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับน้องๆแล้วก็ เคยแบบไปทำงานตอนอยู่ต่างประเทศอย่างเงี้ยครับทำงานเก็บเงินโดยที่ไม่ขอตังค์พ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็แบบ ถ้าเป็นตัวเราเองเป็นพ่อแม่แล้วเห็นมีลูกทำอย่างนี้ก็น่าจะภูมิใจครับ ถ้ามีลูกแล้วลูกหาเงินเองได้อะไรเงี้ยแล้วก็แบบ มี โตแล้วก็รับผิดชอบตัวเองได้อะไรเงี้ยครับซึ่งแบบไม่ต้องห่วงอะไรเงี้ยครับ
อืม
แต่จริงๆคุณแม่คุณพ่อก็ห่วงเราตลอดเวลาแหละครับไม่ว่าเราจะอายุ60
ถูก
70
ถูก
พ่อแม่ก็ห่วงเราตลอดเวลา แล้วก็ สอบเข้ามหาลัยครับ สอบเข้ามหาลัยที่มขอนแก่นครับ
อืม
แล้วก็ เรียน ได้ที่หนึ่งของห้อง
นี่
<laughs> ครั้งหนึ่ง
โอ้
ในชีวิต <laughs> ในชีวิตแล้วก็
นี่แสดงว่าเป็นคนที่ปกติเป็นคนมีระเบียบวินัยกับตัวเองค่อนข้างสูงนะ
เป็นคน ก็คือ Tao ก็เป็นคนแบบเงียบๆครับ ก็คือเป็นคนแบบ บอกก็แบบอาจจะเป็นคนแบบเชื่อฟังผู้ใหญ่อะไรเงี้ยอาจจะพ่อแม่อาจจะสอนมาว่าต้องเชื่อฟังผู้ใหญ่นะอะไรเงี้ยก็เลยแบบดูเป็นคนเงียบๆอาจจะไม่ค่อยได้กล้าพูดกล้าแสดงออกอะไรซึ่งตอนเด็กๆครับก็ มีคุณป้าด้วยก็อยู่กับคุณป้าเยอะเหมือนกันครับก็คือ ตอนไม่ค่อยได้อยู่กับพ่อแม่ครับตอนเด็กๆก็คือแบบจะไปอยู่กับคุณป้ามากกว่า แต่ส่วนน้องๆก็อยู่กับคุณแม่คุณพ่ออะไรเงี้ยครับก็ไปย้ายโรงเรียนบ่อยอะไรเงี้ยครับ
อือฮึ
ก็ออกไปจังหวัดนี้มั่งมาจังหวัดนี้อะไรเงี้ยครับ ก็เป็นคนย้ายที่เรียนแล้วก็ ภูมิใจก็เป็นลูกที่ดีครับ ไม่ทำอะไรให้พ่อแม่เสียใจ
คิดว่าพ่อแม่น่าจะภูมิใจในสิ่งนี้ของเรา
ครับ
อืม ผู้หญิงสองคนรู้สึกนั่งถอนหายใจนะข้างหน้าเนี่ย <laughs> อ่ะ